ผมปวดลูกอัณฑะบริเวณท่อน้ำอสุจิเป็นมา3เดือนแล้วกินยาแก้อักเสบอาการก็ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่หายขาดต้องทำยังไงดีครับ
<chuckles>
<chuckles>
ก็จริงๆไปพบแพทย์ค่ะนะไปพบซ้ำดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดีขึ้นก็แสดงมาถูกทางแล้วแต่ยังไม่หายก็ไปพบแพทย์นะคะ
อา
อีกอันหนึ่งก็คือการ ปฏิบัติตัวน้องตังถ้าเราเป็นไอ้นะคะลูกอัณฑะอักเสบเนี่ยก็อาจจะต้องไม่นุ่งอะไรรัดๆไม่ยกของหนักไม่ออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ อื มๆๆ ค่ะ
ไม่อาบน้ำร้อนอะไรประเภทนี้ค่ะก็สรุปว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ดีขึ้นไปพบแพทย์เลยค่ะว่ามันใช่ แต่ถ้าเขาดีขึ้นเนี่ยแสดงมาถูกทางแล้วก็ไปพบแพทย์ซ้ำอีกทีนะคะก็บอกแพทย์ว่ายังไม่หาย
อืม อื
นะคะก็อันนี้ก็แจ้งตามนั้นค่ะ
มๆๆๆค่ะ ค่ะอาจจะต้องใช้เวลามากกว่า3เดือนหรือยังไงก็ถามคุณหมอได้หรือว่ายานี่ไปซื้อมากินเองหรือเปล่าถ้ากินยาเองเนี่ยไม่ได้เลยนะคะต้องพบแพทย์นะคะ อีกคำถามค่ะค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ อันตรายมากเลยนะต่างบางคนแพทย์สั่งยาให้7วันไปซื้อต่อกินเป็นเดือนเลย
อืม
นะคะ
<chuckles>
<chuckles> ค่ะอันนี้ก็อันตรายจริงๆแล้วกลายเป็นว่าไม่ใช่นะคะ ค่ะ
ค่ะ